สวัสดีคุณพัชระคุณวาลีแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ในช่วงนี้นะครับก็จะเริ่มเป็นช่วงที่ เริ่มที่จะมีฝนมากขึ้นนะครับสำหรับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็จะเน้นอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาติดตามในส่วนของปริมาณฝนนะครับที่วัดได้ในช่วงของเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ก็จะมีจังหวัดบึงกาฬนะครับวัดได้ หกจุดสอง มิลลิเมตรอุดรธานี ยี่สิบเจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรนครพนมนะครับ แปดสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรอุบลราชธานี สิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรแล้วก็นครราชสีมา ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ก็ในวันนี้นะครับลักษณะก็จะมีลักษณะของในส่วนของร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมานะครับแล้วก็ตอนบนของภาคเหนือแล้วก็ประเทศลาวตอนบนนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของแนวลมพัดสอบนะครับของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนะครับ ในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีเมฆปกคลุมค่อนข้างมากนะครับโดยจะเน้นบริเวณทางด้านตอนบนนะครับปกคลุมมาจนถึงตอนกลางของภาคเลยนะครับ การคาดหมายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีโอกาสของฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ สำหรับตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงตอนกลางวันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงของเช้าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสเรามาดูในส่วนของจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักนะครับก็จะเป็นทางจังหวัดทางด้านตอนบนของภาคนะครับก็จะมีจังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ครับก็สำหรับในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับเจ็ดวันข้างหน้านี้ก็จะมีลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็ส่งผลต่อปริมาณฝนโอกาสการเกิดฝนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยตลอดทั้งเจ็ดวันข้างหน้านี้ก็จะมีโอกาสของการเกิดฝนอยู่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางจุดได้นะครับก็อยากจะฝากในเรื่องของ การระมัดระวังอันตรายนะครับที่เกิดจากฝนตกหนักรวมถึงฝนที่ตกสะสม พื้นที่ที่เสี่ยงภัยในเรื่องของดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากก็ขอให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับ ครับสำหรับการรายงานในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมโทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด เก้า นะครับสวัสดีครับ